นับจากวันที่นายผ้าแซ่ว่างได้มีหนังสือกราบบังคมทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือเรื่องอาชีพให้กับชาวไทยภูเขาในพื้นที่หมู่บ้านศรีคีรีรักษ์หรือเดิมมีชื่อว่าบ้านปางสังกะสีเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่เขตอุทยานคลองวังเจ้าตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่าม้งที่ไม่มีอาชีพที่มั่นคง ที่ผ่านมายังไม่มีหน่วยงานของรัฐเข้ามาให้ความรู้ให้การศึกษาหรือชี้นำในทิศทางที่ถูกต้อง ด้วยเหตุนี้นายผ้าแซ่ว่างจึงทำจดหมายร้องขอความช่วยเหลือเพื่อเป็นทางออกที่ดีให้กับประชาชน เมื่อความถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ให้พื้นที่บริเวณนี้เข้าร่วมโครงการในพระราชดำริทั้งนี้เพื่อให้ราษฎรมีอาชีพและสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนโดยประธานมูลนิธิโครงการหลวงได้มอบให้สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนหรือสวพส.จัดตั้งโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงผาพึ่งศรีคีรีรักษ์เพื่อดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพที่เหมาะสมต่อสภาพพื้นที่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นมีรายได้พอเพียงต่อการดำเนินชีวิตและมีความมั่นคงทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและการอยู่ร่วมกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน
เมื่อก่อนบ้านศรีคีรักษ์ของเราก็คือ เรายังไม่รู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไร จุดอ่อนของเราคืออะไร แล้วก็จากที่ สถาบันวิจัยหรือว่า สถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงแบบ โครงการหลวงเข้ามาก็คือ มาให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ 4 ด้านหลักๆก็คือ ในเรื่องของ เศรษฐกิจ ในเรื่องของสังคม สิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ครับก็ ทำให้ ชาวบ้านเริ่มปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตการทำกินจาก เมื่อก่อนนี่ก็คือ ทำแต่ พืช ล้มลุกเช่นพวกข้าวโพดมันสำปะหลังพวกนี้ครับ แล้วก็จากที่สถาบันเข้ามาก็ได้แนะนำ อาชีพที่หลากหลาย ให้เราทำไม่ว่าจะเป็นผักในโรงเรือนพวกสลัดแล้วก็มะเขือเทศเชอรี่ แล้วก็ ในเรื่องของ ไม้ผลก็พวกอะโวคาโด เงาะ แล้วก็น้อยหน่าพวกนี้ครับแล้วก็มะม่วงครับ จากที่ผ่านมาก็คือ สามารถทำให้เกษตรกรเราเนี่ย รู้ช่องทางทางการตลาดแล้วก็ ช่องทางทางการผลิต สินค้าเพื่อป้อนให้กับตลาดมากขึ้นจากที่เข้ามาคือเขาสอนว่า วิธีการปลูกเนี่ยคือเรา ต้องมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองก่อนก็คือเราสามารถ ร่วมสร้างในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็คือ เห็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนา ในการผลิตเช่น การที่เราจะมาปลูกผักอะไรพวกนี้คือเราต้องมีแหล่งน้ำที่ดีเราต้องมี แหล่งน้ำที่สะอาดเพื่อผลิต ผักในโรงเรือน มาสู่ให้ผู้บริโภคเขาได้ กินอย่างมีคุณภาพแล้วก็ปลอดสารพิษการตลาดแล้วก็การสร้างผลิตภัณฑ์ก็คือ เราไม่ใช่ต่างคนต่างทำก็คือเรารวมกลุ่มเกษตรกร เพื่อให้เราผลิตพืชผักต่างๆให้มีคุณภาพเหมือนกัน เพื่อให้เราส่งกับตลาดแล้วก็สินค้าจะได้เหมือนกันแล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการผลิต แล้วก็มีการ วางแผนทางการตลาดแล้วก็แผนการผลิต เพื่อป้อนให้กับตลาด
จากเดิมที่หมู่บ้านศรีคีรีรักษ์ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มากที่สุดโดยมีพื้นที่ปลูกรวมถึง 12,541 ไร่มีรายได้ 3,592 บาทต่อไร่และต้นทุนการผลิต 2,230 บาทต่อไร่นอกจากนี้มีการปลูกพริกเลี้ยงสัตว์ซึ่งภาพรวมรายได้ของชุมชนจากการสำรวจข้อมูลมีอัตราเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ 1,992 บาทต่อคนต่อปี ซึ่งถือว่าน้อยมาก อีกทั้งชาวบ้านยังคงมีหนี้สินเป็นจำนวนมาก โดยเหตุนี้ทางสวพส.จึงให้ความสำคัญในการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร โดยเลือกพืชอายุสั้นที่สามารถทำรายได้ให้เกษตรกรก่อน ทั้งนี้เพื่อมาทดแทนการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ใช้พื้นที่มาก โดยพืชที่นำมาส่งเสริมให้ปลูกในระยะแรก คือเสาวรส มะม่วง อะโวคาโด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมการปลูกป่า แยกพื้นที่เกษตรออกจากพื้นที่ป่า สร้างฝายกักเก็บน้ำขนาด 500 ลูกบาศก์เมตร ประมาณ 3 แห่ง และ 250 ลูกบาศก์เมตร ประมาณ 8 แห่ง
ทางสถาบันได้นำองค์ความรู้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือเรา คนบนพื้นที่สูงเนี่ยคือ เราอยู่ กับ ต้นน้ำที่ จะ ไหลไปหล่อเลี้ยงกับคนพื้นล่างอีกเยอะแยะ คนหมู่เยอะนะครับก็ เราก็ได้มาเสริมสร้างในการ ปลูกป่าต้นน้ำแต่ละปีก็คือเราจะปลูก ป่าต้นน้ำเพื่อทดแทน กับสิ่งที่ ผ่านมาก็คือเราทำด้วยความไม่รู้นะครับทำด้วยความไม่มีองค์ความรู้ หรือว่าไม่มีการจัดการทรัพยากร ธรรมชาติอย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับ จากที่สถาบันเข้ามาเอาองค์ความรู้ของโครงการหลวงเข้ามาแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่า ถ้าอย่างที่ พระองค์ท่านได้ตรัสไว้ว่า ไม่มีไฟฟ้าเราอยู่ได้แต่ถ้าไม่มีน้ำ เราอยู่ไม่ได้ครับ สิ่งสำคัญหัวใจสำคัญในการอยู่ดำรงชีวิตก็คือต้องมีน้ำก่อนเราถึงอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำเราอยู่ไม่ได้เราก็ต้องมา สร้างสิ่งแวดล้อมให้มันสมดุลเก็บน้ำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล แล้วก็ทำฝายทุกๆปีเราทำฝายแล้วก็ปลูกป่าอย่างการปลูกกล้วยก็คืออย่างพื้นที่ การจัดลำดับพื้นที่ ตามความลาดชันนะครับก็อย่างพื้นที่ชันๆเราก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาแล้วเราก็ ปลูกพวกพืชท้องถิ่นเช่น กล้วยน้ำว้าอะไรพวกนี้ครับเพื่อให้การรักษาหน้าดินเวลาฝนตกจะได้ไม่ชะล้าง แล้วก็จะได้เก็บน้ำหรือว่าอุ้มน้ำไว้ ตามห้วย ลำคลองเล็กๆอะไรเงี้ยครับก็ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการ อนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำเพื่อให้เราใช้ในหน้าแล้ง ได้นานๆอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ที่ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ทุกๆสัปดาห์หรือว่าทุกๆเดือนในส่วนของ อนุรักษ์ก็คืออนุรักษ์ ป่าก็คืออย่างพื้นที่ที่ ได้นำเรียนมาเมื่อกี้นะครับ ที่ชันๆมากเนี่ยเราจะไม่ไปทำกินละแล้วเราก็จะ เสียสละมาปลูกเป็นป่า buffer zone หรือว่าป่า food bank เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารให้กับเรา แล้วก็ ทำแนวกันไฟหรือว่าปลูก พืชที่เป็นพืชท้องถิ่นเช่นกล้วยพวกนี้เพื่อให้เก็บความชื้นหรือว่าเก็บน้ำไว้ให้เราใช้ในระยะที่ว่าฝนทิ้งช่วงอะไรพวกนี้มันสามารถเป็นความชื้นหรือว่าเป็นตาน้ำที่มาให้กับอ่างเก็บน้ำตามสวนไร่นาต่างๆอะไรนี่ครับก็คือที่ผ่านมาเราทำแต่ข้าวโพดใช่ไหมทำข้าวโพดมันสำปะหลังแต่ว่าเราไม่เล็งเห็นว่า น้ำเป็นสิ่งสำคัญแต่ตอนนี้เรามาทำผัก แล้วก็ทำไม้ผลอะไรพวกนี้ก็คือ ต้องมาสร้างสมดุลก็คือ สร้างพื้นที่สีเขียว แล้วก็ สร้างพื้นที่ สีเขียวที่สร้างรายได้ให้กับเราอีกแล้วก็ยัง อนุรักษ์ดินแล้วก็น้ำให้เราอีกครับ
สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ หรือป่าไม้ในชุมชน ซึ่งแต่เดิมชุมชนแห่งนี้ประสบปัญหาเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่า เพื่อใช้เป็นพื้นที่ทำกินเป็นเวลานาน ดังนั้นการใช้วิธีการทำงานแบบบูรณาการโดยให้ชาวบ้าน หน่วยงานได้เข้าใจในเป้าหมายเดียวกัน ด้วยการกำหนดเขตพื้นที่ป่า และพื้นที่ดินทำกิน การใช้ประโยชน์ที่ดินตามหลักวิชาการและศักยภาพของพื้นที่ และปรับระบบการใช้ประโยชน์พื้นที่ให้เหมาะสม ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ และฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารและระบบนิเวศ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคเอกชน พร้อมทั้งให้ชุมชนเป็นจุดศูนย์กลาง ซึ่งมีการอนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่ พร้อมทั้งยังจัดทำแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินรายแปลง เพื่อเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ และวางแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ ให้เกิดการพัฒนาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ซึ่งตลอดระยะเวลาในการดำเนินงาน หมู่บ้านศรีคีรีรักษ์เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านเข้าใจเรื่องความสำคัญของการอนุรักษ์ผืนป่า ความจำเป็นของป่าต้นน้ำลำธาร พร้อมทั้งร่วมใจกันคืนพื้นที่ดินทำกิน บริเวณพื้นที่แนวกันชนระหว่างป่า และพื้นที่ทำกินของชาวบ้านในระยะ 50 เมตร เพื่อใช้ปลูกป่า สร้างรายได้ เป็นแหล่งอาหารของครัวเรือน ทำให้ป่าเพิ่มขึ้น 1,128 ไร่ นอกจากนี้ยังร่วมกันทำฝายชะลอน้ำ รวมถึงการส่งเสริมการปลูกป่า ปลูกหญ้าแฝก เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น ให้มีน้ำไว้ในฤดูแล้ง ทำให้ชาวบ้านในชุมชนพร้อมใจกัน และเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าต้นน้ำในอนาคต จากการได้รับการสนับสนุนองค์ความรู้ และการได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ซึ่งเป็นการทำงานแบบบูรณาการอย่างแท้จริง
ก็องค์ความรู้ก็จากที่สถาบันเขามาเขาจะมี อาจารย์ที่เขา เขาเรียกว่านักวิชาการโดยเฉพาะด้านเนาะ มีองค์ความรู้จากโครงการหลวงมาก็คือมาถ่ายทอดให้กับอย่างพวกผมนี่คือเป็นผู้นำเกษตรกรแล้วก็มาถ่ายทอดผมแล้วก็เราก็ไปถ่ายทอดให้กับชาวบ้านที่เขาสื่อสารภาษากลางหรือเขาเรียกว่าภาษาไทยไม่ค่อย รู้เรื่องนะครับเราก็ไปสื่อสารให้เขาว่า เราต้องมีการจัดการพื้นที่เราให้แบบ จัดสรรปันส่วนให้มันถูกต้องตามคุณลักษณะ ที่ สามารถช่วยให้รักษาน้ำให้เราหรือว่ารักษาดินเพื่อไม่ให้ชะล้างอะไรพวกนี้แล้วก็ยังสร้างรายได้ให้กับ ตัวเกษตรกรอีก อันนี้คือเสียงสะท้อนจากชาวบ้านแต่ไม่มีโครงการก็คือ ชาวบ้านเขาก็ เขาเรียกว่า เขาไม่รู้อ่ะสิ่งที่เขาไม่รู้คือเขาเรียกว่าไม่รู้เราไม่รู้แล้วเราย่อมไม่ผิด แต่ตอนนี้เรารู้แล้วเรารู้ว่าสิ่งไหนที่ สมควรทำแล้วก็สิ่งไหนที่ เราสมควรไม่ทำอะไร สิ่งที่อยากจะเห็นก็คือในเรื่องของการความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ดีขึ้นแล้วก็มีแหล่งต้นน้ำลำธารที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทรัพยากร ป่าไม้ก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันนี้เรามาทำงานเพื่อให้ คนรุ่นหลังรุ่นลูกเราได้เลยเห็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่ มันทำให้เขายั่งยืน มันทำให้ เราอยู่ที่นี่แล้วมันยั่งยืนต่อไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่าอยู่แล้วเรา ในอนาคตเนี่ยคือเราสามารถอยู่ได้ พึ่งพาตัวเราเองได้เนี่ยจากทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีอยู่ครับ
ขอขอบคุณกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอ.รมน www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374 กอ.รมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส